คุณปู่อะค่ะเป็นมุสลิมคือเดินทางมาจาก อินเดีย เสือผืนหมอนใบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นลูกจ้างอยู่อะไรอะ โรงพิมพ์อะค่ะ ไปเรียนรู้วิธีการทำเย็บสมุดอะไรลงพิมพ์อย่างเงี้ยและที่พอ คุณปู่ก็เริ่มแบบรู้ละว่าสมุดนี้ทำยังไงนี้ตอนหลังคุณปู่ก็มาทำเองเปิดจดทะเบียนการค้า ที่เป็นเครื่องเขียนเนี่ย 2466 สมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ ก็คืออยู่ตรงนี้มาตลอด ก็ประมาณ 90 ปี บางคนที่ไม่ได้เก็บของเก่าบางคนก็จะมองดูว่ามันเหมือนเป็นขยะค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมที่เก็บมากๆแล้วบอกเป็นขยะค่ะ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นขยะสำหรับเราเพราะมันดูสวยสำหรับเราเสมออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงแม้บางอย่างจะเก็บไว้แล้วมันเป็นสนิมแต่มันก็มีคุณค่าว่ามันเป็นของเก่าอะค่ะ เริ่มเก็บได้แล้วนะคะของเก่าณวันนี้20 ปีมันก็จะ เก่ามีมูลค่าทางจิตใจ <laughs> ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นคือสอบติดต่างจังหวัดสอบทำงานคุณพ่อคุณแม่ก็บอกไม่เป็นไรเรามีกิจการตรงนี้และอย่างเป็นลูกคนเล็กและตอนนั้นคือ ป่วยเป็นหอบหืดแม่เขาไม่อยากให้ไปทำตรงไหนเขาก็เหมือนกับหนีบเราไว้ข้างๆตลอดคุณพ่อก็เหมือนกับหนีบเราไว้ข้างๆตลอดที่ให้เราอยู่กับเราตลอดแล้วเราก็จะคอยติดตามพ่อแม่มาตลอด ตลอดเลยเหมือนเราซึมซับกับของเหล่านี้จากพ่อแม่ค่ะ เหมือนกับเราเกิดมาเราเห็นเขาเรามีความผูกพันกับเขาเราไม่เห็นสินค้าอื่นเลย <laughs> ในชีวิตเราเห็นแต่เครื่องเขียนอย่างเดียวแล้วก็เวลาเราไปโรงเรียนสมัยก่อนนะคะเราก็จะมีเครื่องเขียนแบบของเราแปลกๆไปอวดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราสุภาพภูมิใจอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ก็คือรุ่นที่สี่ หลานลูกพี่สาวก็มา แต่ว่าเขาไม่คิดจะทำอย่างนี้ค่ะเป็นเด็กทันสมัยและโมเดิร์นเขาไม่ได้สัมผัสอย่างนี้กับเรามาตั้งแต่คือเราอยู่กับพ่อมาเรา รักของพวกเก่าพวกนี้มันเหมือนกับเป็นเขาเหมือนชีวิตเรา สร้างให้เราได้เรียนหนังสือตรงนี้อะค่ะนี้เราก็บอกว่าถ้ารุ่นสี่มา อาจจะเปิดเป็น coffee shop บ้าง แต่ว่าอาจจะดำรงสินค้าเหล่านี้ไว้ขอบๆข้างๆก็ยังดีอะค่ะ คือเราถ้าจะพูดจริงๆคือเด็กสมัยใหม่เขาก็มีความคิดใหม่เป็นของตัวเองซึ่งเราก็ต้องปล่อยเขาบ้างลองผิดลองถูกเป็นเรื่องที่เขาเป็นประสบการณ์เขาคือพี่น้องของร้านนี้มีอยู่แค่2คนคือมีพี่กับพี่สาวและพี่คือไม่ได้มีครอบครัว
อ๋อ อ๋อ
ไม่มี <laughs> ก็คือทุกอย่างต้องเป็นของหลาน ลูกพี่สาวอย่างเดียว
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ ญาติคนอื่นก็ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับเหมือนกับเป็นทรัพย์สมบัติของครอบครัวตระกูลเราคนอื่นก็ไม่มีเพราะเราอยู่กันแค่เพียงพี่น้องสองคนอย่างเงี้ยค่ะและอย่างคือพี่ไม่ได้มีครอบครัวที่จะมาใครมาคัดค้านอะไรก็คือโอเคหลานอยากได้อะไรก็คือ
ก็โอเค
ได้ค่ะ เราก็คือถอยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาคิดว่าจะย้ายโมฮำมัดทั้งหมด ไปอยู่ชั้น 2ย้ายยกขึ้นไปแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจคือตรงนี้ถ้าไม่มีโชว์รูมคนจะไม่สนใจ
อืม
เพราะว่าการเดินผ่านคนจะเห็นสินค้าใช่ไหมคะแต่ถ้ายกไปอยู่ชั้น2เนี่ยไม่ทราบว่าจะเอาตรงไหนไปเป็นโชว์รูมให้เขาให้ลูกค้าที่เดินไปเดินมาดูของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ตำนานตรงนี้ก็อาจจะต้องปิดตรงที่รุ่นที่3
อืม
เพราะว่างานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลา มันไม่สามารถจะอยู่ คืออยู่มันถึง90ปีเราดำรงมาก็ โอเคแล้วนะคะ
ค่ะ